ใครที่มีแผนกำลังจะซื้อรถญี่ปุ่นป้ายแดงอยู่นะคะ ลองหยุดก่อนแวะมาชมไลฟ์ของเราวันนี้ก่อนค่ะ เพียงงบประมาณ 1,90,000 บาทคุณก็สามารถเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz สุดหรู GLA 200 Urban ได้แล้วนะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวแน่นอนค่ะ เป็น SUV สุดอเนกประสงค์ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ
Yes.
เดี๋ยวเราไปรับชมความสวยงามของรถกันเลยดีกว่าค่ะกับคันนี้เลยนะคะ SUV สุดหรูของเรานะคะ เป็นไซส์แบบกำลังกระทัดรัดค่ะ ขับในเมืองก็ได้ หรือว่าขับออกนอกเมืองก็ดีนะคะ GLA 200 Urban คันนี้ค่ะ มาในสี Polar Silver นะคะ ซึ่งเป็นสีเงินค่ะ ในส่วนของดีไซน์ไฟด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ Bi-Xenon ค่ะ ดูสวยงามแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยคันนี้นะคะ เสริมหล่อมาแล้วนะคะ เป็นแบบ Diamond Grille ค่ะ แล้วก็เพิ่มตรงตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ตรงนี้มาด้วยค่ะ ตัวล้อแม็กดีไซน์นี้นะคะ ดูสวยแล้วก็หรูมากๆนะคะ เป็นดีไซน์ของ Five Spoke นะคะ ด้วยตัวรูปทรงของรถคันนี้นะคะ ที่แบบว่าไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะคะ ก็สามารถขับได้ทั้งคนโสดหรือว่าคนมีครอบครัวก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการเลยค่ะ ดีไซน์ด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับความสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากเลยค่ะ อย่างในส่วนของดีไซน์ไฟท้ายตรงนี้นะคะ ดูสปอร์ตมากจริงๆค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวปลายท่อคู่ที่เป็นแบบโครเมียมอีกด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยเป็นปลายท่อคู่จริงอีกด้วยนะคะ ปลายท่อคู่ทั้งสองข้างเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นปลายท่อคู่ที่ออกจริง ๆ ด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบเดินทางนะคะ ที่เก็บสัมภาระตรงนี้เนี่ยที่เก็บสัมภาระตรงนี้ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยก็สามารถพับไปได้ทั้งสองเบาะอีกด้วยค่ะ และด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ยังซ่อนกล้องมองหลังไว้ให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของสมรรถนะของรถคันนี้เนี่ยก็ไม่แพ้ใครเลยนะคะ เพราะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1,600 ซีซีเลยนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 156 แรงม้าเลยค่ะ top speed เนี่ยก็ทำได้ถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เราต้องบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ คันนี้เนี่ยค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เพราะว่าได้ถึง 13-15 โลลิตรเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหา SUV อเนกประสงค์นะคะ ราคาแบบสบายกระเป๋าแล้วก็สุดหรูขนาดนี้นะคะ สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ได้เลยนะคะ ดีไซน์ด้านในนะคะ ก็จะมาพร้อมกับการตกแต่งที่เป็นโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างกว้างขวาง แล้วก็นั่งแบบสบายมากๆเลยค่ะ แล้วตัวเบาะนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับ Memory Package อีกด้วยนะคะจดจำตำแหน่งของผู้นั่งด้านหน้าทั้งซ้ายและขวาเลยได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยนะคะสำหรับครอบครัวไหนค่ะที่แบบว่า มีรถหลายคันแล้วก็สลับกันใช้นะคะ ตัวออปชันตัวนี้เนี่ยช่วยได้ดีจริง ๆ ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ตัวโหมดการขับขี่ของรถคันนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้ถึง 3 โหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco ตัว Sport นะคะ แล้วก็โหมด Manual นะคะ ส่วนตัวหน้าจอตรงกลางตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับ telephone นะคะ แล้วก็บลูทูธแล้วก็สามารถฟังวิทยุได้อีกด้วยค่ะ ที่นั่งด้านหลังค่ะ ก็ยังมีที่เหลือนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยด้านหลังยังมาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ GLA 200 เป็นรถปี 2015 ค่ะ เลขไมล์นะคะ เพียง 84,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะคะ เพียง 1,90,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ซื้อความปลอดภัยที่เหนือกว่านะคะแล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวเองนะคะ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ เพียงงบประมาณ 1 ล้านกับอีก 90,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz สุดหรูคันนี้ได้แล้วนะคะ ซื้อความปลอดภัยที่เหนือกว่าค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ ให้รีบแวะเข้ามาที่ BENZ NK เลยนะคะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้ลูกไม้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ